สวัสดีครับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราลองมาใช้งานตัวกล้อง T716TP นะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือมีตัวกล้องนะครับชุดสายเลี้ยงไฟนะครับ Adapter ที่เสียบจุดบุหรี่นะครับชุดกล้องหลังนะครับตัวยึดกล้องแบบสุญญากาศนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่เสียบชาร์จไฟกับ Adapter ที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับแล้วด้านล่างนะครับจะเป็นที่ใส่ memory นะครับ memory นะครับทดสอบ memory ที่64 จิกนะครับ Adapter ไฟนะครับไปทดลองไฟ 24 โวลต์นะครับพอรถมีการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับตัวกล้องก็จะทำการเปิดอัตโนมัติ และมีการบันทึกอัตโนมัตินะครับสังเกตจะมีตัวหนังสือสีแดงวิ่งอยู่นะครับถ้าเรากดหยุดนะครับสามารถกดหยุดตรงนี้ได้เลยตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนมุมมองการแสดงผลจะดูกล้องหน้ากล้องหลังหรือว่าจะดูทั้งสองกล้องนะครับตรงนี้ก็จะบอกวันที่และเวลานะครับตรงนี้นะครับตัวลูกกุญแจนะครับล็อกไฟล์ตัวนี้สามารถกดล็อกได้จะมีลูกกุญแจขึ้นตรงนี้นะครับกดตั้งค่านะครับตั้งค่าของโหมดวิดีโอนะครับตั้งค่าความละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะถ่ายรูปนะครับทำการหยุดวิดีโอแล้วก็กดไปที่ตัวกล้องสามารถกดถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนี่ครับกดตั้งค่าการตั้งค่าของโหมดถ่ายรูปนะครับกดที่รูปบ้านนะครับจะเป็นหน้า home นะครับกดตรงนี้จะเป็นโหมดของวิดีโอตรงนี้โหมดถ่ายรูปตัวนี้อัลบั้มที่1นะครับอัลบั้มของกล้องหน้าอัลบั้มที่2เป็นอัลบั้มของกล้องหลังนะครับสามารถกดเข้าไปแล้วกดเล่นได้เลยประมาณนี้ สามารถล็อกไฟล์ไม่ให้วิดีโอนี้ถูกลบนะครับหรือว่าเราจะปลดล็อกแล้วก็ทำการลบได้เลยนะครับ การตั้งค่านะครับก็เหมือนกับตั้งค่ากล้องทั่วไปเลยนะครับก็จะมีการป้องกันหน้าจอปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับความถี่เสียงปุ่มการตั้งภาษานะครับ ตั้งวันที่นะครับแล้วก็จัดรูปแบบนี่ก็คือการ format card นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ใน Memory ก็จะไม่มีไฟล์วิดีโอละหรือว่าจะคืนค่าเริ่มต้นนะครับสามารถทำได้เลยประมาณนี้นะครับนี่ครับก็จะไม่มีไฟล์เพราะเราทำการ format ไปแล้วการใช้งานก็จะประมาณนี้ครับถ้ารถมีการถอยหลังนะครับจะมีไฟ LED ขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมบอกเส้นกะระยะถอยหลังนะครับการใช้งานของตัวกล้อง T716TP ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ